ดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับโมกแชนนะเอาใหม่เอาใหม่สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยพบกับการโมก Channel นะครับผมโอ้โหมึงดัง ดังเลยนะเปิดมาก็ดังเลยนะครับวันนี้ฮะเราก็จะมาเล่น Minecraft Push Minecraft Let's Play เวอร์ชันสิบสี่ ดับเบิลยู ยี่สิบ บี นะของผมนะเพิ่งมานะวันนี้นะครับ เอ๊ะ นี่อะไร อ๋อนะที่อัปเดตมาใหม่นี่เอง นะครับ water ปิดไปเลยนะครับ ห้าสิบห้าสาม สิบห้าโอเคพอ นะฮะ ไปปรับภาพกันก่อนนะ นี่ออกไปนะภาพคอมไม่ได้โหด โหดอะไรขนาดนั้นนะครับ โอเคปะกันเลยนะฮะ Survival นะฮะแล้วก็ เฮ้ยผิดอัน Let Play นะครับผม แล้วก็ แมวเนี่ยโอเคช่างมันแบบยุ่งมันไปครับ รอสักครู่นะครับถ้าเสียงเอ่ออะไรว่าแอร์โน้ตบุ๊กเป่าก็ นั่งไปก็ขออภัยนะครับก็คือ จริงๆก็มีคอมแหละแต่ว่าไม่เอามาใช้นะถ้าผมขยับเมาส์ไมค์บ่อยหรือยังไงก็นะช่างเถอะนะครับก็ปล่อยนะครับส่วน intro นะครับที่ ลงไปนะครับก็คือมัน มันยังไงอ่ะมันผิดอ่ะ ผม <laughs> ไอ้ท่อนหลังเนี่ยมันดำหมดเลยผมก็แก้แล้วนะเดี๋ยวก็จะได้เห็นกัน ในรวมคลิปนี้นะครับผม โอเครอสักครู่ครับ คอมไม่ได้โหดเป็นพระเจ้านะฮะ <laughs> นะครับผมรอแป๊บ ระหว่างเนี้ยผมก็จะบอกให้นะตอนนี้คือเซิร์ฟ เค เค เนี่ยหรือ เค เค มอดไทยนะครับ เออแบบเมื่อ จะแบบยังไงอ่ะ จะเปลี่ยนเป็น หนึ่งจุดสอง แล้วนะฮะทั้งยังไม่ได้เปิดเลยฮะแล้วก็ผมกำลังถามความคิดเห็นแอดมินแต่ละคนนะฮะคือไอเคแล้วก็ไอเกมพวกนี้แหละนะว่าจะ เอายังไงดีว่าจะเปลี่ยนเป็น หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง แบบ ธรรมดาดีไหมนะฮะ พวกนั้นก็ ยังไงธรรมดาคงจะดีกว่านะครับ นะก็ไปขอ ขอนะฮะก็ไป ตอบมันก็แล้วกันนะในเพจ เค เค เนาะเดี๋ยวผมให้เพจไป นะครับ แล้วก็ไปบอกว่า จะให้เอาไงกับเซิร์ฟนี้ <laughs> จะให้ จะยังไงจะแบบ แบบจะให้เปิดแบบไหนนะครับผมจะดูตามคะแนนโหวตกับคุณเคนะฮะ ถ้าโหวต ถ้าโหวตเยอะสุด ถ้า Survival เอ้ยถ้า Survival ธรรมดาไม่มี mod เยอะสุดแล้วก็จะเอาเป็น Survival ธรรมดานะฮะแต่ถ้า mod เยอะสุดเราก็จะเอาเป็นแบบ mod หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง ไม่ก็ หนึ่งจุดหกจุดสอง เราดูอีกทีก็แล้วกันนะเราดูอีกทีตอนเซิร์ฟเปิดนะครับ ผมก็ได้มีโอกาสไปเล่น เอ็ม ซี Fox กับพี่ทูนะฮะทูฟาเตอร์นั่นแหละนะครับผม ก็ แอดมินฮามากนะครับเซิร์ฟนั้นลองไปเล่นกันดูนะฮะ นะเป็นอะไรที่สนุกมากนะครับผม ถ้ามีเสียงคนแทรกมาขออภัย นะครับ แล้วเสียง เสียงนี้เป็นครอบครัวใหญ่นะครับ ทั้งแม่ทั้งใครอยู่กันมากมายนะฮะ ถ้าผมเงียบก็ นั่นแหละ มันจะรู้นะเข้ามานะเข้ามาในห้องนะผมก็พยายามจะหาอะไรมากลบเสียงเนาะ โอเค ตัดไม้ต่อ โอเค ตอนนี้เสร็จก็โอเคละ นะฮะ เราก็ เดี๋ยวว่า เดี๋ยวว่าอะไรดี เดี๋ยวว่า อี พี หน้าเนี่ยนะครับอาจจะมีแบบ แบบยังไง ก็ประมาณไม่มีอะไรหรอก นะฮะหาอะไรพูดแถ กำนะฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไร หมดจะพูดแล้วโอเคแอปเปิลแอปเปิล ไป แล้วก็ ใครอยากดูที่ มันถือว่าสัมภาษณ์ปะวะไม่ถือว่าสัมภาษณ์นะถือถือว่าพี่ทูมาเกียน <laughs> มาเกียนใน skype หรือแบบประมาณไม่ได้เกียนหรอกแบบ มา มาเล่นมุกฮาอะไรพวกนี้นะครับหรือแบบ โอ้ย <laughs> ผมก็บอกไม่ถูกเหมือนกันนะเดี๋ยวผมให้ให้ของไปนะของคุณเคนนะครับผมจริงๆผมก็จะอัพแล้วล่ะเดี๋ยวรอแนวผมก็ได้นะ ถ้ารีบมากก็ไปดูของเทียมไปก่อนนะ จะเป็นประมาณว่าเอ้ยได้แล้วพังกิ้ง จะเป็น ประมาณแบบ ลากพี่ทูมาคุยมาเล่นมาแหกคุกเข้าโบสถ์อะไรประมาณนั้นนะโบสถ์ของ เอ็ม ซี Fox นะฮะ เดี๋ยวว่างๆก็อาจจะทำคลิปว่างๆใน เอ็ม ซี Fox นะฮะ เอ็ม ซี Fox Server นะฮะ มาเมื่อวันนี้ก็เพิ่งมีศัตรูนะฮะ ศัตรูเลยนะครับ ผมได้ปี <laughs> เป็นศัตรูที่นิสัยไม่ดีมากนะฮะ มาแบบอวดเก่งบอกอ้าวเอาเหรอเอาเหรอ ผมก็เลยบอกเอาครับแล้วทีนี้ใช่ปะพวกมันมีประมาณแปดคน นะผมมีกันแค่ สองคน <laughs> มันยังแพ้ผมมันหนีมันหนีบอกไปละบายหมดเลยนะครับนั่นแหละเขาพรุ่งนี้เขาไปเรียนกันแล้วตรงนี้ผมยังไม่เปิดนะครับ นะฮะเสียงไม่ <laughs> ดังไปหน่อย นะขออภัยนะครับผมเราก็จะไปสร้างบ้านข้างบนกันนะ สักแป๊บนะแม่นี่ปิดประตูแล้วเนี่ย เอ้ยสร้างตรงนี้แหละ นะ ขอสร้างหลังเล็กไปก่อนเนาะ ไม่กินเนื้อที่ไป เฮ้ยอย่าเพิ่งมายุ่ง อ่านะครับ นะผมก็จะเปลี่ยนไปตามทุกเวอร์ชันนะนอกจากนะครับมีปัญหาเข้าไม่ได้ผมก็จะมาบอกผมก็จะข้ามเวอร์ชันไปเลยนะ นะฮะผมโอเค แล้วก็สร้างบ้านสักครู่ นะจ๊ะ นี่ก็เงียบๆหน่อยนะครับเพราะว่าไม่มีอะไรจะพูดนะ มันก็แบบ เออ โอเคนี่ขุดก่อน นะ ขวานนี่ไหมไม่เอา นี่ดีกว่า ขุดดินแถวบ้าน นะครับผม และก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าผมหายไปนานนี่ก็ขออภัยนะครับจริงๆก็อยากจะอัดนะแต่ว่าปัญหาเยอะนะครับทั้งบ้านดังแล้วก็ เสียง รบกวนเข้ามาแล้วก็ ยังไงแบบ เล่นเล่นเล่นเกมอื่นแล้วก็แบบ ไปนู่นไปนี่ฮะทำ ทำยังไงแบบไม่ได้เข้ามาก็จริงๆถ่ายไว้เยอะแล้วล่ะแต่ผมก็ลบไปเยอะนะเพราะว่า มันกิน <laughs> มันกินสเปคคอมนะ คือผมเลยลบไปนะเพราะว่าจนช่วงนั้น Camtasia ใช้ไม่ได้นะตอนนี้ใช้ได้แล้วนะครับ นะก็ขอบคุณทอสสมัย <laughs> มันก็มันก็คนสร้างแหละฮะอะไรทอสทอสสมัยสมัยอะไรสักอย่างนะครับ นะเป็นเครือข่ายหนึ่งนะครับที่สร้าง Camtasia ขึ้นมาแล้วก็ให้ยืมเช่าสามสิบวันนะครับผมก็มาใช้ นั่นแหละฮะ โอเค พอแป๊บ นะครับผม เฮ้ยหายเร็วนะครับ ก็ได้เปิด channel ของ น้องผมไปที่เรียบร้อยนะ Shadow Cat Gaming ที วี นะ นะฮะผมและแบ็คคิงก็กำลังจะมาเอ้ยมานี่หว่านะฮะไอแบ็คนะฮะก็กว่าจะลงคลิปหนึ่งนะโอ้ นะฮะโอเคครับปิดให้หมดนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าความก้าวหน้าของบ้านนี้เป็นยังไงกันบ้างนะ โอเคสร้างๆก่อนผมถ้าผมจบเร็วนี่ขออภัยนะเพราะคือ จะ <laughs> แอมจะสลีปแล้วอยู่เนาะ เอ๊ะเอ๊ะไบโอมสวยเนี่ยแถวนี้ มาไบโอมเลยเห็นไหมฮะตรงนู้นรู้สึกว่าเป็นไบโอมที่กว้างนะ ถ้า ถ้าดูลักษณะแล้วนะฮะมีวัวมีอะไรได้ใช่ด้วย เดี๋ยวเราจะไปสำรวจกันใน part หน้านะครับ นะฮะโอเค part นี้ขอสร้างบ้านทำ ทำอะไรเสร็จก่อน โอเคนะเหมือนแบบเตรียมพร้อมมาดีฮะแต่ผมไม่ ไม่ ไม่แอปอะไรเลยด้วย แบบ สดเลยนะแบบคิดได้สดๆเลยเออหาอะไรตรงเน่าเดี๋ยวแค่ intro เองเหรอก็เลยอ่ะ survival เดี๋ยว let's play อ่ะแบบ แบบคนอื่นๆเขาว่านะฮะ แค่จะมาแบบ มอสสัตมอสสัตนะฮะก็ ถ้าใครอยากดูมอสสัตอีกก็โหวตมาได้นะเพราะผมก็อยากเล่นอยู่ เหมือนกันนะ รวมถึงเอ้ย คุ้มชิบหายเลยยายน้ำตาจะไหลได้สามอันเยี่ยมลืมไปมันเก็บที่เดียวกันได้แล้วนะเพิ่มเป็นจำนวนสามเย่ เย่โอ้เย่โอ้ย แค่กันได้ เดี๋ยวแป๊บขุดหินกัน ตรงนู้นรู้สึกว่าจะเป็นหน้าผานั่นไง เอ๊ะ นี่เสียงอะไรครับ นี่แหละ นี่คืออะไร แกไนท์เหรอ แอซิได อ่านยากจริงเลย แอนซัน โอ้ยช่างมันไม่ไม่เก่งอังกฤษนะฮะ ก็พยายามจะหาอังกฤษจากเกมให้ได้มากที่สุดแบบที่ลุงพีเขาว่าไว้ นะครับผม ก็อันไหนคำไหนผมอ่านไม่ออกผมก็จะพยายามฝึกฝึกอ่านไป แล้วก็บางทีก็เพื่อนก็รู้นะเพื่อนก็มาบอกอันนี้มันอ่านอย่างนี้เว้ยไม่ใช่อย่างนั้นก็เลยแบบได้ได้ศัพท์กันอยู่นะ นะฮะ furnace ผมก็เอามาจากเนี่ยแปลว่าเตาใช่ไหมล่ะเออตอนแรกผมก็ไม่รู้จะเหมือนกันแหละเด็กๆเลยไม่รู้ครับก็เลยเนี่ยเล่น Minecraft เนี่ยเออก็ได้ศัพท์เยอะอยู่ stick ก็แปลว่าแท่งไม้ผมผมเลยไปตอบครูเว้ยครูบอกว่าถูกเว้ยครูถามเอามาจากไหนผมตอบเกมครูบอก <laughs> ครูก็เงียบไปเลยนะไม่รู้เป็นไรครับอันแดกมั้งฮะ เพราะผมพูดจริงๆนะ ไม่ได้ล้อเล่นเด้อ ไม่ได้ล้อเล่นนะ โอเค หินมาเสร็จปุ๊บทำอะไร furnace นะครับ เตาเผาของเรานี่เอง นะฮะ เกมก็มีประโยชน์นะฮะ แต่ไม่พูดเดี๋ยว <laughs> นะไม่ไม่กล้าเท่าไหร่ ไม่กล้าเท่าไหร่เรายังไม่โด่งดังอะไรขนาดนั้นถึงผมไม่ไม่ต้องการจำนวนโด่งดังหรือจำนวน sub ที่มากมายหรอกฮะผมขอแค่แบบ แบบมีหน้ามีตาสังคมแบบแบบแนวแนวผมมั่งนะฮะไม่ได้แบบเออต้อง sub เยอะเท่านี้เท่านี้นะครับ เอาแค่พอดีนะครับไม่มากจนเกินไปโอเคทำอะไรต่อดีทำอะไรต่อดี ทำอะไรต่อดี ทำอะไรต่อดี อ่ะไปหาไฟกัน นะครับผม ก็ <coughs> ลงไปที่เดิม ผมรู้ว่ามันต้องมีตัวอะไรสักอย่างซ่อนอยู่แน่นอน เพราะเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงเหมือน skeleton นะฮะแต่ขอให้ไม่มีก็แล้วกันนะผมก็เล่นในระดับ ระดับ normal นะ ล็อกไปเลยได้ไหม ล็อกเลย โอเค S D W โอ้โห ล็อกไปแล้วครับ เร็วชั้นนี้ล็อกแล้วเออเจอแล้วแรกของเรานะ แรกชิ้นแรกนะโคนะอยู่ใกล้บ้านนะ โอเค ใครได้ไปดูมั่งครับของ YouTube ไทยนะฮะ ว่า อย่าลืมอย่าลืมเกมเมอร์ไทยอะไรประมาณนั้นนะฮะผมไปดูมาแล้วฮะชอบมากเลยนะครับ ก็ ผมก็คิดว่าดีนะสำหรับ พวกพวกคนเล่นเกมนะฮะผมด้วยนะครับผมก็ว่าดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าทำไมถึงไม่มีล่ะผมก็งงอยู่นะ นะฮะทั้งทั้งที่มันน่าจะมีได้แล้วนะ หยาบนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอกมั้งหรือมีหรือเข้ามาแล้วนะพวกพวกเหม็นอยู่ผ่านๆนะฮะ แต่เกมมันน้อยมากนะผมดูมานะมีแต่คนที่ ที่พันแสนกว่า sub นะ ไม่มีล็อกไม่มีฮาร์ดนะครับไม่มีพี่ฮาร์ดล็อกเกอร์เลยนะครับ ผมว่านะ นะครับผมแต่แต่ผมก็ไม่อะไรมากเท่าไหร่เรื่องนี้ผมไม่ซีเรียสนะครับ นะผมผมก็ปล่อยไปตามวิถีกรรมของมนุษยชาตินะเราก็อยู่ส่วนเราไปนะฮะแต่นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของผมนะผมก็ทำอะไรไม่ได้จริงๆนะผมก็เด็กอยู่นะยังไม่โตหรืออะไรมากมาย ถ้าเสียงเบาขึ้นมาทำไงวะ ช่างมันนะก็ น้ำตาจะไหล sub หายไปหนึ่ง sub ไม่เป็นไรหรอกครับเราหาใหม่ได้นะผมผมไม่ต้องการ sub เออบอกจริงนะแค่อยากทำเล่น ให้ให้ทุกคนมีความสนุกสุขใจเฮ้ยจะมืดแล้วเหรอ ชิบเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นทางไหน ขึ้นทางไหน อ๋อนี่เจอแล้วเจอแล้วอืมว่าเราเป็นทางขึ้นที่แบบ แอปสแต็กมากนะ แป๊บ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 ตีตี อย่าพึ่งอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะเข้าแป๊บปิดปิดเลยนะ นะผมเคได้โคมาพอละ ไม้ ขี้ขี้ขี้ ตัดแป๊บเร็ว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 ไม้มาหมดเลยตอนนี้เนี่ยโอ้ยน่ารำคาญน่ารำคาญที่สุด นะ น่ารำคาญจริงๆนะก็ น่าสงสารจังเลยนะ เฮ้ยผมไม่ได้ล้อเลียนจริงนะฮะคือพี่สองคนนะพี่ฟ็อกกับพี่ทูนะครับ <laughs> เขาได้เล่น Let's Play เหมือนกันเนี่ยแหละนะเขาเขาเป็นไอดอลผมนะเขาทำให้ผมอยากเล่น Let's Play ก็อย่างเงี้ยนะคือเขา คือเขาเข้า map ผิดเวอร์ชันนะครับ แล้วของเขาก็หายหมดเลยนะครับ ผมยังกลุ้มใจกับพี่แทนอยู่เลยนะเพราะผม แบบดูแล้วมันเพลินดีอะนะฮะก็ นะถ้าอยากจะผมมาเซิร์ฟ เอ็ม ซี Fox ได้นะ เอ็ม ซี Fox นะ ก็อันนี้ชื่อผมนะครับ เนี่ยนะหกสองสามสี่ห้านะฮะ ไม่รู้ทำไมผมชอบตั้งชื่อนี้ชอบตั้งง่ายๆเรียบๆแท้ก็อาจจะเป็นตัวเนี้ย นะ เพราะว่าผมตั้งอันนี้มาตั้ง ตั้งตั้งนานแล้วนะเป็นปีแล้ว น่าจะถึงแล้วล่ะถึงแล้วถึงแล้วจะสองปีแล้วมั้ง ผม เข้าวงการ cast เกมมาเอ้ยไม่เข้าวงการนี่ มาเริ่ม cast เกมประมาณ ประมาณปีที่แล้วนะรู้สึกน่าจะใช่ปีที่แล้วเอ้ยหรือปีนี้น่าจะปีนี้แหละ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเคปักท็อตให้ให้สว่างสว่างนะโหมด normal ด้วย เลยนะครับ นะผมก็จะแบบ พยายามให้ดีที่สุดนะพยายามให้ไปได้ยาวที่สุดนะ อยู่กันนานๆครับ นะ อุ๊บ นะอยากได้หนังสือมากเลยครับหนังสือของพี่ลอยเบเกอร์นะฮะ หรือพี่ออยนั่นแหละเออเอาง่ายๆเดี๋ยวหนังสือของพี่ออยนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าหมดหรือยังนะเดี๋ยว เราค่อยไปดูที่ ซี เอ็ด นะ ทั้งหมดแล้วก็มาคอมเมนต์กันได้นะจ๊ะ โอเคฮะเดี๋ยว ทำอะไรต่อดีทำอะไรต่อดีโอเค รอเช้าแป๊บออกไปเลยเดี๋ยวไหม ไม่ดีกว่าผมว่าผมจะไปทำฟาร์มหน่อย แต่ว่าแถวนี้มีน้ำไหม นี่คือคำถาม น่าจะมีนะแถวนู้นนั่นจริงๆด้วยนะเพราะผม ก็เป็นคนที่เล่น Minecraft มานานเนาะ ก็จะรู้ biome ต่างๆก็รู้ทิศทางนะจริงๆไม่ใช่ map นี้หรอกก็ map แบบอื่นๆ map ทั่วไปอ่ะเออ ฮะ โอเคเอามา มาทำเล่นเดี๋ยว ก่อนที่น้ำตาจะไหลครับวางไว้หน้าบ้านเล่นนะ ไม่มีอะไรทำ แต่ ด้านนี้ดิ รู้สึกว่าแกะนะฮะถ้าเราย้อมสีไปเนี่ย แล้วก็ พอปุ๊บพอเราตัดขนแกะใช่ไหมฮะ พอมันโตขึ้นอีกก็จะเป็นสีเดิมแล้วนะฮะก็โอเคสบายขึ้นมาหน่อย ฮะแต่ไม่รู้นะว่าเป็นจริงหรือเปล่านะผมยังไม่เคยลองนี่ก็ครั้งแรกนี้เนี่ยที่ผมมาเล่นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลยล่าสุดเลยจริงๆนะฮะ ไม่รู้อัปเดตอะไรมากมายนะผมไม่ใช่พวกศึกษานะฮะ ดูเด้ ดูเด้ทักหน่อยทักหน่อย โทษนะหมูน้อยเราขอเนื้อหน่อยอืมคาย่างจริงวะ อย่าดื้อสิอย่าไปแถวนั้นมันน่ากลัว เห็นเปล่าเขามีไอ้ ไอ้หมู อืมอืม ไปไปซะไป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 โอเคฮะต้องเสียทอดบ้านหน้าบ้านไป แล้วก็วางใหม่ เข้าแป๊บกลัว กลัว ระหว่างรอเผาครับ ทำอะไรดี ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก อ่าโอเค ย่อแป๊บ ไอ้ตรงนี้ผิดเวล โอเค นะฮะผมก็ โอเคได้ละ โอเค ก็ผมคิดว่าผมจะอัดเกมที่มีชื่อว่า Garry's Mod นะฮะ Garry's Mod นะครับ แต่ว่าของ Steam นะซื้อแท้นะอันนั้นกว่าจะซื้อได้ก็ ผ่านผ่านเยอะเลยนะกว่าจะได้จริงๆตังพอละแต่การเตรียมพร้อมมาดิไม่พร้อมที่จะไปซื้อบัตรทู นะกว่าผมจะกว่าผมจะได้เออ โอ้ยต้องรอนู่นรอนี่อีกนะครับก็เลยช้าหน่อย นะแต่ว่าคิดไว้แล้วว่าจะอัดเหมือนกันนะ G Garry's Mod เนี่ยผมขอเรียก G Mod ก็แล้วกัน ขนาดอย่างนั้นนะ โอเคเช้าอย่างวะ นานจุงช่างมันนะฮะ โอ้โหทำโคบ็อก ไม่ค่ะไม่คุ้ม นะฮะสมัยนี้นะฮะเรา เราเรา Minecraft ทั้งหลายนะก็ คงจะคิดว่าคงจะสนุกนะเอ๊ะผมไม่ <laughs> ไม่ต้องพูดอะไรดีนะครับก็ Minecraft เวอร์ชันใหม่ๆเนี่ยนะก็เป็นอะไรที่แบบ ดอกไม้ขึ้นมาเยอะมากเออผมขอพูดเรื่องนี้ <coughs> ไอไอดอกไม้เยอะมากนะครับแล้วก็ทำให้ ทำให้ ทำให้มีสีสันขึ้นมานะแต่ ปัญหาของสีสันก็คือ เปิดได้ไหมวะอยากรู้อยากรู้อยากเห็นนะฮะสีสันก็คือนะถ้าใครคอมอ่อนเนี่ย ฮือฮือเสียงอะไรอ่ะ สีสันสวยงามนะครับแต่บางคนเนี่ยจะไม่ชอบนะผม ไปไหนไปไหนอ่ะสมมติไบโอมป่าปกติเนี่ยมันจะมีดอกไม้พวกเนี้ยไปไหนไปไหนอ่ะสมมติตีพื้นเนี่ยอาจจะตีจะตีหมูสักตัวก็ไปโดนดอกไม้นะครับแบบเมื่อกี้นะที่ผมตีหมูไปโดนดอกไม้นะแต่มันก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ นะก็ยังเล่นกันได้อยู่ ครับนอกจากจะ <laughs> ที่เหมือนตอนนั้นนะฮะอัปเดตแล้วก็เอากลับคืนมานะฮะต้องฆ่าต้องฆ่าด้วยมือตัวเองนะฮะถึงจะ drop นะฮะ นะคนก็โวยกันใหญ่เลยฮะ นะฮะโมแจงเลยปรับให้เป็นแบบเดิมนะครับ ก็ จริงๆนะฮะผมก็จะคิดว่าผมจะอัดเกม Dead Island นะฮะของมีแอดมินคนหนึ่งนะเขาให้เพื่อนผมมาเพื่อนผมก็จะมาให้เพื่อนผมเขามาประมาณ สี่อันนะครับมีผมแบ็คแล้วก็เกมแล้วก็เคนนะฮะ สี่คนนะฮะสี่คนสี่คนทุยนะฮะสี่คนนะฮะแต่พอดีตอนนั้น Steam มันใช้ไม่ได้ครับ ใช่ฮะมันเข้าไม่ได้มีอยู่ช่วงหนึ่งนะไม่รู้นานหรือยังไม่ได้ถาม นะมันบอกว่า มันอาจจะเอาเกมเข้า Steam ใช่ไหมเอ้ยสวยมันจะเอาเกมเข้า Steam นะฮะแต่ก็ มันเอาเข้าตอนที่มันเสียเออแล้วเกมก็หายไปเลยนะใครรู้วิธีซ่อมก็บอกกันหน่อยนะจ๊ะหรือซ่อมไม่ได้ก็ช่างมันนะฮะคือ โอนเกมเข้า Steam ปุ๊บแล้วก็เขาลองเข้า Steam ดูเข้าไม่ได้ Steam ปิดปรับปรุงหรืออะไรก็ไม่รู้นะฮะเข้าไม่ได้ นะฮะก็ ไว้วอดกันไปนะอุตส่าห์ได้เกมฟรีๆมานะครับ สะท้อนเสียงอีก นะไม่ต้องบอกรู้โอเค นะฮะผมไม่อยากจะเล่นมากเท่าไหร่นะเพราะรู้สึกว่าอืมอืมอืม อืมพอละโอเคว่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบกัน แต่เพียงเท่านี้ฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ